คลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำวิธีหาเงิน สองพันยี่สิบเอ็ด อสุราออนไลน์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับสายฟรี by น้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางตัวเกมน่ะได้มีการปรับลดราคาไอเทมขยะนะครับ แล้วก็ quest ปั๊มเงินนะครับ บาง quest ลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ จุดประสงค์นะครับของทีมงานนะนะคิดว่าคงจะเป็นการลดเรื่องของเงินเฟ้อนะครับในเกมลงนะ แต่ยังไงนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินมิล่าในเกมกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำวิธีหาเงิน สองพันยี่สิบเอ็ด อสุราออนไลน์ จริงๆแล้วนะครับการได้เงินมิล่าในเกมนะครับจะมีด้วยกันอยู่ สอง วิธีหลักๆนะครับนะ ก็คือ หนึ่ง ขายไอเทมต่างๆนะครับ สอง นะครับทำ quest นะครับ นะมันจะมีหลักๆอยู่แค่ สอง วิธีนี้นะครับนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการ หาเงินนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการขายไอเทมต่างๆนะครับ ขายไอเทมนะครับมีทั้งตั้งร้านขายเองนะครับ ขายให้คนที่รับซื้อนะครับ หรือว่าขายให้ เอ็น พี ซี นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าโยนทิ้ง เอ็น พี ซี นะครับ ส่วนไอเทมที่ขายได้นะครับ ก็จะมีไอเทม พวก drop rare boss นะครับ ไอเทมวัตถุดิบ ที่ได้จากการผลิตการงานนะครับ ไอเทม rare ทองนะครับ ที่ได้จากตู้หยอดไข่นะครับ อันนี้จะต้องเป็นสายเติมนะครับ ก็คือเติม เพื่อสุ่มของในตู้นะครับ แล้วก็เอามาขายนะครับ แล้วก็ไอเทมขยะนะครับที่ drop จาก monster ทั่วไปนะครับสำหรับสายฟรีนะครับนะแนะนำไอเทมชิ้นแรกนะครับ ก็คือไอเทมศิลาไร้น้ำหนักนะครับ ไอเทมศิลาไร้น้ำหนักนะครับ หาได้จากกิจกรรมพิรุณกระหน่ำพสุธานะครับ ซึ่งกิจกรรมนะครับมีทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะครับ เวลาในการทำกิจกรรมนะครับ ก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับมีไว้ทำปีกรัตติการนะครับ ปีกไฟ ปีกทรายนะครับ และอนาคต ก็อาจจะ มีปีกอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับนะซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับมีราคาค่อนข้างดีนะครับ ในตลาดที่รับซื้ออยู่นะครับ หรือว่าจะตั้งร้านขายเองก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในกิจกรรมพิรุณนะครับ มันจะมี skill ให้เราใช้เนี่ยทั้งหมดอยู่สี่ skill นะครับ skill ที่สำคัญนะครับก็คือ skill ชาร์จพลังนะครับนะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีแต้มในการชาร์จพลังนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แต้มเนี่ยในการกด skill รูปดาบนะครับ โจมตีใส่ monster นะครับ แล้วก็จะสุ่มได้ศิลาไร้น้ำหนักนะครับ มาไว้ขายได้นะครับ หรือว่าใครจะเก็บไว้ทำปีกก็ได้นะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นจะเป็น skill ไว้กระโดดหนีนะครับนะไว้ warp นั่นเอง แล้วก็ skill รูปคล้ายๆกำแพงเนี่ยจะเป็น skill ที่ชาร์จพลังให้ป้อมนะครับนะกดชาร์จพลังให้ป้อมนะครับ ก็วิธีเล่นกิจกรรมพิรุณนะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ากิจกรรมเนี้ยจะมีคนลงเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาหาศิลาไร้น้ำหนักกันนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับที่น้าจะแนะนำนะครับก็คือดีเบียมนะครับดีเบียมคืออะไรนะครับดีเบียมก็คือไอเทมนะครับไว้สำหรับตีบวกอุปกรณ์นะครับดีเบียมเนี่ยมีด้วยกันหลายชนิดนะครับ แล้วก็คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตามแต่ละดีเบียมนะครับ วิธีการที่เราจะไปหาดีเบียมนะครับ ก็คือ เราจะไปดูตามร้านก่อนนะครับนะว่าร้านเนี่ยรับซื้อดีเบียมชนิดไหนนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้นะครับดีเบียมที่เป็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็มีราคาสูงนะครับ แล้วก็สามารถหาได้นะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็คือดีเบียมแห่งโชคชะตานะครับ คุณสมบัติของดีเบียมแห่งโชคชะตานะครับ ก็จะเพิ่มอัตราโปเชนะครับ สถานที่หานะครับก็คือคุกใต้ดินนะครับนะวิธีการหาดีเบียมนะครับ ก็คือให้ไปตี monster นะครับในคุกใต้ดินนะครับนะจนนะครับ drop ดีเบียม แล้วก็จำเวลาที่ drop ไว้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราบวกนะครับ เวลาไปอีก แปด นาทีนะครับ ให้ตี monster ต่อนะครับ ก็จะได้ดีเบียมอีกนะครับทำซ้ำวนวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะหาดีเบียมได้ง่ายๆนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็คือการผลิตไอเทมการงานขายนะครับ ไอเทมการงานนะครับก็จะมีทั้งอาหารนะครับนะอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อาวุธนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอเทมการงานที่นิยมนะครับก็จะเป็นพวกไอเทมนี่ครับบอลธาตุนะครับ พวกบอลธาตุพวกแพ็คลูกธนูนะครับ แล้วก็พวกแพ็คอาหารนะครับ จะได้รับการนิยมนะครับ ซึ่งวิธีการเรียนนะครับก็ง่ายๆนะครับนะเข้าที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วเลือกที่ การงานนะครับ หัวข้อการงานเราจะเรียนการงานชนิดไหนนะครับ ก็ให้กดนะครับ แล้วก็เรียนได้เลยนะครับ กดแล้วก็เลือกเรียนนะครับนะเราก็จะสามารถที่จะ ผลิตการงานนั้นๆได้นะครับ ที่เราเลือกเรียน เงื่อนไขนะครับในการผลิตการงานนะครับ เราก็ต้องหาไอเทมนะครับ ซึ่งการงานต้องนั้นๆเนี่ยต้องการนะครับมาผลิตนะครับ เพื่อจะอัพเลเวลให้ระดับสูงขึ้นนะครับ เราจะสามารถที่จะผลิตการงานได้เลเวลสูงขึ้นด้วยนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือไอเทมที่สำหรับใช้เรียน skill class สามนะครับของอาชีพต่างๆนะครับ วิธีการดูนะครับนะว่าไอเทมชิ้นนั้นเนี่ย drop จาก monster ตัวไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเกล็ดรูปใบไม้นะครับ ให้เราจิ้มค้างนะครับนะแล้วก็เลือกที่อื่นๆนะครับนะเราก็จะรู้แล้วนะว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ drop จาก monster ที่ชื่อว่า คุณบุ้งนะครับนะพอจิ้มค้างที่ monster เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาสู่ รายละเอียดของ monster ต่อนะครับ มีทั้งแผนที่นะครับนะไอเทมที่ drop จาก monster ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งไอเทมกิจกรรมที่ drop นะครับ แล้วเรายังสามารถจิ้มที่แผนที่นะครับ แล้วก็เลือกนำทางได้นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยก็จะไปที่แผนที่นั้นนะครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับนะว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถไหวกับ monster ที่จะไปหาไอเทมได้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเราไม่ไหวนะครับไปตายนะครับ ก็เสียเวลาเปล่าๆนะครับ วิธีการหาเงินแบบที่สองนะครับ ก็คือการทำ quest นะครับ ข้อดีของการหาเงินแบบทำ quest นะครับ ก็คือเราจะได้เงินมิล่าเลยนะครับ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะครับ แถมการทำ quest นะครับ เรายังได้เรื่องของค่าประสบการณ์ด้วยนะครับ quest ที่น้าจะแนะนำนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับก็คือ quest นักล่านะครับ รับกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าสมาชิกสมาคม นักล่านะครับนะก็จะเป็น quest งานนักล่านะครับ quest ตัวนี้นะครับจะได้เงินบิล่านะครับ แล้วก็ได้ทั้งค่าประสบการณ์ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากจบ quest ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะได้เงินบิล่าหลาย M อยู่นะครับ quest ต่อไปที่นะจะแนะนำนะครับ ก็คือ quest คำร้องนะครับ ให้เข้าที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกที่ ภารกิจนะครับ แล้วก็เลือกที่คำร้องนะครับ quest ตรงนี้นะครับจะได้ทั้งเงินมิล่าแล้วก็ ค่าประสบการณ์นะครับ นะตัว quest นะครับจะอ้างอิงระดับของเลเวลของเรานะครับ และถ้าเกิดเราไม่พอใจ quest นะครับ ยังสามารถที่จะกดเปลี่ยนได้นะครับ อย่างตัวอย่างนะ quest สองดาวตรงนี้นะครับ มันได้เงินมิล่าน้อยใช่ไหมครับนะก็จะขอเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นกว่า สาม ดาวนะครับ เงินมิล่าก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ quest ที่จะได้เงินมิล่าเยอะที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็น quest หกดาวนะครับนะ ตัวนี้จะได้เงินมิล่าแล้วก็ค่าประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ monster ที่เราไปกำจัดด้วยนะครับ ถ้า monster ที่เราไปกำจัดเนี่ยมีระดับที่สูงนะครับ เงินมิลล่าแล้วก็ค่าประสบการณ์ที่ได้นะครับ ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ quest ต่อไปที่นะจะแนะนำนะครับก็คือ quest ที่สามารถทำซ้ำได้นะครับ รับได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าผู้ดูแลภารกิจหาเงินนะครับ ผู้ดูแลภารกิจหาเงินนะครับ quest ตรงนี้นะครับจะมีให้เราเลือกทำได้หลาย quest นะครับ แล้วแต่ระดับแล้วก็ความยากง่ายจะต่างกันไปนะครับ แล้วก็ค่าตอบแทนที่ได้นะครับ ก็จะต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับระดับแล้วก็ความยากง่ายนะครับ แต่ข้อดีของ quest ทำซ้ำนะครับ ก็คือเราจะสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราขยันมากนะครับ ก็จะสามารถทำเงินได้มากขึ้นนะครับนะอันนี้คือเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับ ของวิธีการที่เราจะหาเงินบิลล่านะครับนะหรือว่าเงินในเกมนะครับ แล้วก็ยังมี quest ประจำเมืองอื่นๆอีกนะครับนะที่เราสามารถที่จะหาเงินได้นะครับนะตรงนี้เดี๋ยวนะจะแยกย่อยออกไปแล้วกันนะครับนะในโอกาสหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำวิธีการหาเงินเบื้องต้นนะครับในเกมของน้านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้เล่นใหม่นะครับ บ้างในยุคที่การฟาร์มขยะ monster นะครับถูกลงนะครับนะ แล้วก็พบกันใหม่นะครับกับสายฟรี by น้าแอ๊ดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ